โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ เอ่อ ผมเพิ่งเจอเอเลี่ยน อุ๊ย อู้ แล้วมันมาเกิดอย่างนี้ให้ด้วยเหรอเนี่ย God damn โอ้ย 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 เกิน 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 เออ
ไป
อืม ทำไมมันเกิดตรงนี้เลยอ่ะ อ๋อ มัน มันเกิดทางโลกสินะ
เกิดตรงที่เราอยู่อะ
เชี่ย ไปหมดเลยอ่ะ โอ้โหทำไมมันโหดขนาดนั้นวะน่ะ
จีจีอะใช่
โอ้ my god โอ้ my god Oh my god Houston we have a problem อ้อโอ้ มันโหดมาก ไอเวน เอาเข้าไป เอาละ แล้วก็นะครับผมมาลอง อีเวนต์เอเลี่ยนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะเป็นคลิปใหม่แล้ว เพราะนั้น เออ สวัสดีครับ ผม wai four T H อยู่กับ MeaNZcK ในเกม Terraria นะครับผม เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ตอนที่แล้วเราก็ฆ่าโกเลมไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นการสู้อีเวนต์เพื่อแบบว่าเก็บไอเทมต่างๆนะครับผม ตอนนี้แบบว่าตายรัวๆ ตายรัวๆ โอ้ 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 คือมึง คือมันมาลุมที่เตียงกูอะ กูตื่นมาแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย เออ ฆ่ามัน please เราต้องไปที่นั่นนะไอ้มีน
ใช่ ที่ลาวา
อ้ายเห็นแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย อ่าจะโลลิโม เราก็น่าจะรอดนะครับ อยู่ที่นี่ แล้วก็รอดเรื่อยๆจน จนบอสมานะครับ กล่องนี้จะเล็กเกินไปแน่ๆ กูพูด กูบอกไว้ก่อนเลยกล่องเนี้ย ระเบิดปุ๊บตายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นั่นแหละ ลูกน้องนี่ก็ใช้ย่อยอยู่นะ โอ้ย ยิงเข้า ร้อยสี่สิบสี่ อย่า อย่าไปเกิดใหม่ เกิดตรงนั้นแล้ว โอ้โห กูไม่ได้มาตรงนี้อีกแน่เนี่ยครับ ลูกน้องอะไรก็ฆ่าไปนะครับผม
เปลี่ยนหน้ากากแล้วก็วางตุ๊กตาเอาไว้
ใช่ ลืมอีกแล้วนะครับ นี่ คอมเมนต์ต้องด่าแน่นอน <laughs>
อืม
ไม่รู้เรื่องเลยพี่ไหว เล่นมากี่ปี กูแม่งลืมเปลี่ยนตลอด โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้ นะฮะ เดี๋ยวผมวางเมฆไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ โอเค ยิงปืนเยี่ยวด้วยครับ ลด ลด defense พวกมัน นะครับผม เดี๋ยวก็ต้องรอบอสมานะฮะ แล้วตรงนี้เราก็จะแตกทันทีครับ เพราะตรงนี้กล่องตรงนี้ไม่ได้สร้างไว้เพื่อแบบว่าจัดการกับเจ้าบอสตัวนั้นนะฮะ นี่โยน boulder เล่นอย่างโหด สุดโหด เดี๋ยวเปลี่ยนครับ พอเราจะไม่ตายแล้วก็เปลี่ยนหมวกนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ เอ้าลูกมันทะลุกำแพงเหรอหรืออะไร น่าจะเป็นบั๊กครับเนี่ย มันยิงทะลุกำแพงได้นะฮะ อ้าว หวานเลย อย่างนี้นะฮะ โอ้ย ระเบิดทีนึงนี่ก็ โอ้โห ถ้าออกไปอ่ะสู้ไม่ได้จริงๆครับผมต้องอยู่ต้องอยู่ในกล่องนี้อย่างเดียวจริงๆนะ ทำไมมันไม่ลงไปเออนั่นแหละลงไปซะ บอสยังไม่มาเลยอ่ะ เราต้องพูดงี้เพราะเดี๋ยวบอสมันจะมากูบอกแล้วกูบอกแล้วไอ้มีน จบแน่มึง พวกเราจบแน่อยู่ในกล่องนี้กูพูดเลย
อืมตูมๆ ๆ ๆ
เลเซอร์โอ้ my god อย่าแล้วมันก็จะหันมายิงระเบิด ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยนั่นไง
ไม่กลัวมัน
คือมันไม่มีที่อยู่อ่ะเราไม่มีที่อยู่เว้ยเพราะเวลาบอสมันยิงระเบิดมาอ่ากูไม่มีบล็อกในตัวด้วย ถ้ามีบล็อกนะครับผมจะขยายกล่องตรงนั้นให้มันสูงแล้วก็กว้างซ้ายขวามากกว่านี้ระเบิดเวลามันยิงเข้ามามันจะได้ ไม่แรงมาถึงตัวเรานะครับผมไอ้มีนยังใช้ลูกน้องไอ้นี่อยู่เลยแมงมุมนะฮะ
เป็น Sentry อย่างเดียวที่มี
เออ ไม่งั้นก็ต้องใช้ไอ้นี่กุญแจหิมะเนาะ โอ้ my god กูไม่อยากออกไปจากห้องนี้เลย <laughs> เอ่อ เดี๋ยวเรียกลูกน้องก่อนนะครับไม่ว่ามันจะมีประโยชน์หรือไม่อย่างใดนะฮะ อย่าอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม ผมบอกว่าอย่า โอ้ god นี่โดนนี่ซะหน่อยเป็นไง นั่นแหละครับพี่มีนมาช่วยนะฮะ ย่อโยนหินใส่ โอ้เสียดายบอสเมื่อกี้ไอ้มีนมีบล็อกในตัวปะเอามาขยายกล่องหน่อยดิ โอ้
มีบอล เอ๊ย ก็มี Magian Contemplating
เออเออก็ได้ก็ได้เอาไปทำขยายกล่องให้มันใหญ่กว่านั้นนะ เออเอออย่างนั้นก็ดีอย่างนั้นก็ดีนั่นแหละนั่นแหละ yes oh fuck me นะครับโอเคตอนนี้เป็นแบบว่าอ่ามาแล้วนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเรายืนตรงกลางนะฮะบอสก็ไม่น่าจะทำอะไรเราได้ yes โอเค อาจจะอาจจะเสี่ยงไปนิดนึงนะครับผมเฮ้ย เลเซอร์มันทะลุเหรอ
อ๋อ ใช่ มันทะลุมาใส่เรา
เหมือนมูลอดอีกแล้วดิ
Moonlord ใช่
แล้วกูทำไงจะให้กูทำยังไง
ออกมาสิ
โอ้ my god
ไม่น่า <chuckles>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮิวฮิวฮิวโอ้ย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 ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ ผมใส่นี่ดีกว่าวะเออ แบบว่าเรื่องหัวใจก็เป็นเรื่องสำคัญนะคือเราจะฆ่าบอสได้ยังไงครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวผมขอคิดแผนการอันร้ายชั่วก่อนนะฮะ
โอ้โฮ
<laughs>
Death Ray เท่าไรอะ
เออเมื่อกี้เข้าสองร้อยมั้งไม่ไม่ไม่ทันมองแต่เยอะอยู่นั่นแหละแต่เมื่อกี้กูใกล้ใกล้ตายแล้วไง โอ้โหดูที่พื้นนะครับมีแต่เงินฮะตอนนี้ยังไม่มี item เลยฮะถ้ามีนตายตอนนี้บอสก็จะ respawn อีกรอบนะครับอีเวนต์นี้เราก็จะยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ นี่ทำให้อีเวนต์นี้ยากขึ้นมากเลยอะโห
เอ๊ะ
เรียบร้อยครับ
นี่
ไปแล้วบอสโอ้ my god เราจะทำยังไงกันดีชาวแก๊ง ไม่มี item อะไรจะสู้มันได้เลยนี่ขนาดพยายาม heal แล้วนะเนี่ย โอ้ อยู่ในบ้านเราจะรอดไหมฮะ กิน seafood dinner เล่นๆเอ่อ เราเราทำยังไงดีนะ โอเคกลับไปที่นู่นก่อนดีกว่า fuck you บล็อกครับเก็บบล็อกไว้เผื่อได้ใช้นะ เอ่อไม่รู้จะดีไซน์ยังไงเลยครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนผมคิดว่ามันเป็นกับแค่ Moon Lord นะครับผมถ้ามีอันนี้ก็อาจจะพอช่วยได้นะฮะ เมฆแต่ว่า เดี๋ยวผมก็ต้อง spawn พวกมันใหม่อ่ะโอ้ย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  โอ้ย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  God damn ผมยิงหินมั่วๆเลยครับ โอ้ god buff มันโหดมาก ขอเข้ารูหน่อยโอ้ my god นั่นแหละ ถ้า ใช้ Hook of Dissonance น่ะ แล้วหนีเลเซอร์ได้นะ แต่เผอิญคือกูไม่มีไง
Oh my god
my god โอ้กูจะได้ฆ่าไหมบอสวันเนี้ย ฮุกได้ไหม
ไม่มี
ได้ไหมได้ไหม
ฮุกได้
เฮ้ยนั่นแหละประเด็นคือกูไม่ได้ใส่ไงตอนเนี้ย
เป็นไอเทมฮุกได้
เจริญโภคภัณฑ์แล้วกู กลับบ้านแบบโอ้โหมันฮุกกูก็อยู่ในไอ้นี่อีก อยู่ในนั่นอะเอ่ออะไรวะ ลืม
อืม
เอ้าเปิดประตูไม่ได้โอ้หลุมหลุมศพบังประตูครับคิดดูชีวิตผมตอนนี้เป็นไงเฮ้ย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 ทำไมมันยิงมาหากู เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมเอาแล้วครับเจริญโภคภัณฑ์แล้วพวกผมแหม โอ้ยอย่ายิงพี่ อย่ายิงได้ไหม สงสัยต้องแบบว่าสู้ตัวต่อตัวงี้เลยเหรอฮะ Oh god damn it damn manager ฆ่าบอสให้ได้สักตัวเถอะผมเนี่ย นะจริงๆอยากได้มาก สักอย่างอะไรก็ได้โอ้ยเลิกขีปนาวุธใส่กูได้แล้ว พระเจ้าช่วยทอดกล้วยเอ๋ย อืม sentry อย่ามายุ่ง sentry เสลอมาก sentry oh god อ๋อแล้วก็ laser machine gun นะครับอีกอย่างหนึ่งเออเออจนได้ ไอ้มีนสารต่อ พระราชบัญญัติ
ครับ
สู้เขา <laughs> ครับครับ สู้ครับ โอ้ดอกยี่หกโกนะครับ อีเวนต์นี้จะรวยหรือจะจนก็ไม่แน่ใจครับ ตายเยอะมากเลยนะ ตังอาจจะหาย
เคเข้า เฟส สอง แล้ว
เฮ้ย phase สองแล้วเว้ย
นั่น
phase สอง yes
ตาย
epic meme review
สามร้อยห้าสิบเก้า เด็ดเลย
อืม ราคาแม่งเหมือนหมูกระทะเลยเนาะ ตัวเลขมันนะ
อืม <chuckles>
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โหมึงให้เวลากูหน่อยเถอะ มาอีกตัวแล้ว เฮ้ย อันนี้ก็เหมาะนะครับเนี่ย ไอเทมเนี้ยฮะ แต่ผมไม่ชอบ buff แม่งเลยครับ buff ที่ทำให้เราบินกลับหลังเนี่ย จะมันจะเป็นความตายของพวกเราทุกคนนะครับ โอ้ย กูบิน กูบินกลับด้าน โอ้ย กูงงไปหมดแล้วก็น้องๆครับ ใครมีไอเดียดีๆนะครับผมในการจัดการอีเวนต์เวนนี้นะฮะ โอ้ ถ้าถ้าใครมีนะครับผมติดต่อมาที่แฟนเพจ wai four H บน เฟซบุ๊ค นะครับผม แล้วบอกว่าควรทำยังไงดี เพราะตอนนี้ไม่รอดจริงๆครับ เมื่อกี้ผมตามฝาดหรือว่าเหมือนเลเซอร์มันยิงโดนไม้เมื่อกี้ งงจัง หรือว่าไม้ต้อง
ใช่มันจะยิงชั้นเดียวกับเรา
อ๋อเหรอ
ชั้นเดียวที่เรายืนอยู่
ไม่ว่าไม้จะหนาแค่ไหนหรืออะไรก็ก็คือไม่เกี่ยวใช่ไหมเออ
ใช่
มันทำได้ไงว่าเทคโนโลยีมันเนี่ย โอ๊ยทำไมมันมีในนี้ก็อ๋อประตูบ้านเปิดไวครับ
อืม
อืมตอนนี้คือเราเคลียร์อีเวนต์ไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่ได้ไอเทมเลยครับ ได้แต่บล็อก ซึ่งกูก็ไม่ได้จะเอามาสร้างบ้านหรืออย่างไรนะครับผม ไม่มีใครแคร์ครับท่านผู้ชม โอ๊ย อะไรระเบิดอีกอะเกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เลยเนี่ย Bubble Shield อะไรแม่งเข้ามาระเบิดในบ้านกูวะ โอ้ my god ทำยังไงดีฮุสตัน ช่วยพวกเราด้วย <laughs> เรายัง <laughs> เรายังไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย แม่งต้องกินยาสู้เลยมั้ง ผมกินยาแล้วครับ โอ้ god ตายไปซะตายไปซะ นี่ผมยอมกินยาเลยเนี่ย ปกติแบบว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะ กินยาแล้วมาสู้อีเวนต์นะ ยกเว้นจะเป็นพวก Frost Moon หรือว่าอะไร ตอนนี้ อีเวนต์นี้ดีกรีความโหดเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยฮะ ประเด็นเพราะว่ามันเป็น master mode ด้วยแหละ โอ้โห ผมจำได้ว่า normal mode นี่ก็ไม่อยากออกจากบ้านแล้วครับ อีเวนต์เนี้ย โอ้โห มีพวกนี้ขึ้นมานี่แย่เลย นะฮะ อ้าว ผมโดน buff บินกลับได้อีกแล้วครับ อีเวนต์นี้นะครับ ไอเทมที่ต้องมีครับ Arc Shield ครับท่านผู้ชม โอ้ย กูงง กูงงทิศ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ ได้ Hollow Key ว่ะ
ที่
สุดยอด เฮ้ย อย่าทิ้งผิด
ทำเล่นโปรกันได้
yes เราจะรวยกันแล้ว ชาวแก๊ง มาเตียน defeat ครับ เราไม่ได้อะไรเลยครับ อีเวนต์นี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอมินสู้อยู่เหรอ
ไม่
อ๋อไม่ได้สู้อยู่ เห็นได้ยินเสียงแก๊งแก๊งงง โอเคครับ มา มาดูฮะ ร่องรอย มีแต่เหรียญครับท่านผู้ชม ได้มา สี่สิบหก coin นะครับบนนี้ อาจจะเป็นของเราเองหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับผม เอา เอ็ม ซี นี่อยู่นี่เหรอเนี่ย ไหนขอสิบโกหน่อย collect โอเค
ก็ยังไงวะเนี่ย
ไม่ได้ เออ มึงรอดได้ไงวะ สงสัยเราไม่ค่อยอยู่แถวนั้นมั้ง ผมได้แมสมานะครับผม ได้บล็อกมาครับ ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์เลยนะครับผมตอนนี้ แต่ผมเดี๋ยวไป dungeon ก่อนดีกว่า เชื่อเราไม่เคยหาด้วยดิว่า chest มันอยู่ตรงไหนอะใช่ไหม โอ้ my god
ดูในแมปไม่ได้ด้วยไม่บอกจำไม่ได้เหมือนกัน
เราไม่ได้ทำหน้าที่ อุ้ย ไอตัวพวกนี้เกิดแล้วนะครับ คาติส โอเค แต่เราไม่สนฮะ ไปต่อครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะ chest ข้างล่างอันนี้มันเป็น เอ่อ โอ้ยคิดว่าศัตรูลูกน้องตัวเรานี่เอง อันนี้เป็นของโง่ๆนะครับ อุ้ย สิบเก้าโกเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน ได้เวลามาหา เอ่อ เชี่ยทำไมมันตายยากขนาดนี้ นี่กู นี่อุตส่าห์ใช้ไอเทมดีแล้วนะ โอ้นี่ก็ทางตัน เดี๋ยวไปทางไหนต่อมั่งวะนะ กูก็ไม่ค่อยได้สำรวจ dungeon ด้วยไง มึงมาเยอะอะตอนช่วงก่อนนี่ hard mode ผีครับผี อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ทุบ ทุบก่อนนะสเลอครับผี อันนี้เป็น อันนี้คือ biome อะไรวะ
เสิร์ช
งง
ไอ Desert ของใหม่ของซัมมอน
อ๋อ อ๋อเหรอ นี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ใช่
เห็นมาตั้งนาน เฮ้ย ได้ Ghost Banner what the fuck
อ่าผีมาห้าสิบตัวแล้ว
โอ้โห ก็ดู มึงตาย <laughs> ตายเยอะจริงแหละ โอ้ อันนี้ของกูเอง ไอเวน ไหนครับ ตอนนี้แบบว่าหาเชดนะ เมื่อก่อนผมก็จะแบบว่าคอยนี่อยู่ เฮ้ย โอ้เอ้ย boulder boulder แม่งดีขึ้นเยอะ เอาจริง เคลียร์อะไรได้ไวอยู่นะ อ้าว กูติด buff เจริญโภคภัณฑ์อีกแล้ว ปล่อยกู อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม โอ้ยโห buff มึงกี่วันวะนะ <laughs> โคตรนาน
แปดวิ
ยังไม่
แปดวิที่นานในชีวิตเลย
ใช่ เป็นแผดวีที่ทรมานมาก เชดอยู่ข้างล่างนี้ไหมเอ่ย อยู่นี่ โอ้ย อย่าฆ่ากู โอ้โอ้โห มันตกมาเรื่อยๆเลยนี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอเคลียร์ก่อนตัวนี้ กูจะเปิด คลิกขวาปุ๊บ loot all ทุบ chest เรียบร้อย เคลียร์กลับบ้าน <laughs> วิ่งเคผมได้มาแล้วนะครับ
เออ
Rainbow Gun
ก็ต้องไปฟาร์ม Rocket Launcher ด้วย
เอาไปทำอะไรนะ
ก็ต้องไปฟาร์ม Rocket Launcher ด้วย
อ๋อ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ไปนี่ก็ได้หลังไมค์แล้วก็ไปแบบว่าวางลาวา มึงก็จะได้ไปนั่ง <laughs> ยาวๆ ถ้าถ้าทำถ้าทำดี ถ้าทำแบบว่าถูกต้องอ่ะ มันจะไม่แบบว่าไม่มีตัวอะไรมาทำเราได้เว้ย แล้วแต่ว่ามันมัน
อืม
auto ยากที่นั่นมันโหดเกิน โอเคครับ ตีบวกครั้งละ ครั้งละครึ่งแพลตินัมนะ เพราะนั้นผมเอา deadly ครับ ผมไม่ตีอีกแล้วนะครับผมเค Rainbow Gun ก็เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับ Crowd Control เหมือนกันนะครับผมเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะอืมก็ยังเป็นสายรุ้งแบบนี้อยู่นะ ถ้ามันอยู่ได้นานมากขึ้นผมก็จะ happy มาก ผมขี้เกียจต้องแบบว่าคอยสลับนะผม โอเค แต่ว่านั่นน่าจะเป็นอีเวนต์นะครับ เท่าที่เราจะสามารถให้ดูได้แล้ว ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าแบบว่าควรจะสู้หรือควรจะเคลียร์ยังไงนะครับผม เดี๋ยวหาทางได้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ผมกับมีน แซด ซี เค ขอไปนั่งฟาร์มโง่ๆกันต่อ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจอไม่อีเวนต์ใหม่ก็อีเวนต์เดิม แต่เราจะเก่งกว่าเดิมนะครับสำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนเจอกันเทปหน้าไม่รู้เทปไหนเราฝันดีไม่ฝันเปียก MeaNZcK สวัสดีครับ
สวัสดีครับ